นักเรียน ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆโรงเรียนและทุกๆคนนะคะพร้อมทั้งเด็กไทยที่เรียนอยู่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียด้วยวันนี้เด็กๆบอกว่า เป็นวัน จันทร์แรกของเดือน กันยายนวันนั้นคุณครูบอกแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีคุณครูจำได้ว่าเราเหลือเวลาเรียนอีก30วันนี่ก็ลดลงมาแล้วใช่ไหมคะ ลดลงมาอีก5วันแล้วเหลือเวลาเรียนอีก25วัน ถ้าไม่นับเสาร์อาทิตย์ก็จะลดลงไปอีกใช่ไหมคะ เอาละพร้อมหรือยัง พร้อมในที่นี้หมายถึงว่าเด็กๆนั้น ได้ทำ ใบงานหรือทำงานแบบฝึกหัดในสมุดเรียบร้อยหมดหรือยังเอ่ย แล้วกลับบ้านทบทวนบทเรียนหรือเปล่าคะ เยี่ยมมากเลย ถ้าพร้อมแล้วไหนลองอะไรดีคะอ้าวลอง ร้องบทร้องเล่นกุ๊กไก่ให้ฟังหน่อยสิคะ เอาละค่ะเรามาเตรียมความพร้อมด้วยเสียงเพลงดีกว่าเพราะว่าเด็กๆเรียนมาแล้วถึง2 ชั่วโมง เอาละค่ะโรงเรียนบ้านนาดงเด็กๆบอกว่า เป็น มีเด็กที่พิการด้วยแล้วเรียนกับเราชอบเพลงหนอนผีเสื้อมากวันนี้คุณครูก็มอบให้นักเรียนของคุณครูด้วยทุกๆคนเลยนะคะ อุ้ยพี่บอกว่าคุณครูหาเจอหรือเปล่าคะ อ้าวใครร้องได้ร้องให้ดังเลย
ตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึกกระดึกไป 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 กระดึกดึกไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึกกระดึกกระดึกดึกดึกกระดึกกระดึกกระดึกดึกดึก
ตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึกกระดึกไป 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 กระดึกดึกไป
บนใบไม้อ่อนกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
แขวนตัวไว้กับกิ่ง
นอนนิ่งนิ่งนานนานอ่านนิ่งนิ่งเดิน
และคืนเวียนผ่าน
นอนนอนหลับ
สบาย
เจ้าได้เป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลา
แล้วเนาะดักแด้ก็ เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอก
ขยับแขนเยอะๆค่ะ มือเราจะได้ไม่เมื่อยเวลาเขียนหนังสือ
จังเลย
เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้า
สวยจังเลย เอาเหวี่ยงแขนแรงๆเลย เดี๋ยวจะได้มีแรงเขียนหนังสือสวยๆ น้องเชอแตมก็เหวี่ยงแขนเห็นไหมคะ
ตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึกกระดึกไป
อ้าว
กระดึกกระดึกไป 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 กระดึกดึกไปบนใบไม้ อ่อน กัดกินกิน แล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึกกระดึกดึกดึกกระดึกกระดึกกระดึกดึกดึก ตุ้มตวมเตียมเตียมออกมาจาก
ออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนะ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
กระดึกกระดึกไป กระดึกกระดึกไป กระดึกดึกไปบนใบไม้อ่อน
กัดกินกิน
แล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
กระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ หนอนน้อยอิ่มแล้วก็หลับเอ๊ะแล้วนักเรียนป.1 ของครูอิ่มแล้วหลับได้ไหมเอ่ย เพราะว่าเป็นพี่ป.1 แล้วหลับไม่ได้ใช่ไหมคะ เอ๊ะวันนี้ทำความดีหรือยังคะ ทำอะไรเอ่ย เยี่ยมมากเลยทำอะไรนะคะ ตั้งใจเรียนยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวคุณครูต้องไปกระซิบหลังกล้องแล้วล่ะถามว่านักเรียนของครูนั้นตั้งใจเรียนทุกคนหรือเปล่านะคะวันนี้ เราก็จะมาเจอกับคำเกิดจากอะไรนะ เยี่ยมมากเลยตบมือให้ตัวเองดังๆ และพยัญชนะไทยพยัญชนะไทยมีกี่ตัว แบ่งออกเป็นกี่หมู่ อักษร อ้าวตอนนี้คุณครูจะทดสอบละ คอควายตัวคอควายอยู่ในอักษรอะไร โอ้เยี่ยมมากเลยอักษร อ้าวตอนนี้ถามตัวลึกๆหน่อยฟังให้ดีนะ เอสอเสือ เยี่ยมมากยังเยี่ยมอยู่ ต่อไปต่อไปต่อเต่า เอตัวอะไรดีนะตัวอะไรดีนะเอามอมาก็ได้ มอมาอยู่ในอักษร เกือบพลาดแล้วเห็นไหมคะหอหีบ จอจาน โอ้โหยังไม่มีใครหลงคุณครูเลยอ้าวเราไปทบทวนอ่านพยัญชนะดูสิคะว่าวันนี้คุณครูเอาพยัญชนะในอักษรใดมาฝากพร้อมไหมสั้นๆหา ทบทวนพยัญชนะ